ครับฐานะเจ้าของสวนช่วยบอกชื่อเสียงเลกนามด้วยครับครับผมเดโชเซนทริตครับเพชรครับโอ้เพชรคือชื่อเล่นครับผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เพชรนะครับในฐานะว่าเวลาเราเรียกคนที่เป็นคนหนุ่มจะเรียกว่าพี่นะครับแบรนด์แอมสเสเดอร์ครับเดนชินครับ สวัสดีค่ะหญิงทิติการนะคะในฐานะแบนด์แอมบบสเดอร์นะคะวันนี้หญิงทิติการพามาชมสวนของคุณเพชรนะคะอยากจะถามคุณเพชรนะคะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ใช้คู่หูมาจ,จัดสูตรดั้งเดิมอยู่แล้วแล้วก็มาใช้สูตรใหม่เนี่ยได้ประมาณสักกี่เดือนได้ลรวคะก็ประมาณ3เดือนครับประมาณ ตั้งแต่เดือนธันวาครับแล้วหลังจากที่ได้ใช้สูตรใหม่ของเรานะคะความเปลี่ยนแปลงที่พี่เพชรเนี่ยมองเห็นในทุกๆมิติเป็นอย่างไรบ้างคะก็ดีขึ้นครับออกดอกดีขึ้นก็ใบก็โอเคดีคดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมในทุกๆด้านเลยนะคะพูดน้อยต่อยหนักนะคะคนหนุ่มรหม่อย่างนี้ครับเพราะว่าสิ่งสําคัญนะตอนนั้นผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่เพชรตอนที่เห็นว่าที่นี่เคยปลูกอะไรมาก่อนและทําอย่างไร ตอนที่คุณพ่อเขาก่อนจะส่งมออให้เรานะครับพี่เพชรครับก็เคยปลูกเงาะมาก่อนครับแล้วก็มันจะอยู่คู่กับทุเรียนครับปลูกแซมกันมาครับปลูกทุเรียนจะปลูกแซมเงาะครับครับและหลังจากที่เงาะมันราคาไม่ดีเลยอยังไงครับถึงเอาเงาะออกเหลือแต่ทุเรียนไว้ก็ไม่ได้ราคาไม่ดีแต่ทุเรียนราคาดีกว่าครับก็หมายความว่าสิ่งสําคัญอะไรดีกว่าเอาอันนั้นไว้ส่วนที่มันยุ่งยากวุ่นวายก็เอาออกไปพอเอาเงาะออกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของเราครับมันก็โูมครับโูมขึ้นสูงมาก แล้วคุณพ่อเขาไปรู้จักคู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นได้อย่างไรครับก็มีพี่สาวเขาใช้อยู่ครับแล้วก็นํามาใช้ครับก็สืบทอดกันมาบ,บอกต่อกันมาว่ามันใช้แล้วเกิดการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนั้นที่ว่าต้นโสมคือใบมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเห็นได้ชัดถึงความโสมอย่างไรครับมันโสมคือเงาะมันปกมันคุมทุเรียนอยู่มันทุเรียนต้องการแสงอพอเอาออกปั๊บมันก็ มันก็ไม่ดีขึ้นครับเพราะว่ามันโซมยังยังโซมอยู่๋อ้ค,คือถึงจะเอางองออกไปแล้วซึ่งมันบังทุเรียนอยู่ทุเรียนไม่ได้รับแสงสุดท้ายแล้วความโซมก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถมาช่วยปรับปรุงฟื้นฟูได้ตอนนั้นคุณพ่อก็ใช้มาก่อนคุณเพชรได้มารับจากคุณพ่อเมื่อไหร่ครับประมาณ4ปีครับ4<อ>ปี5ปีแล้ว4ปี5ปีนะครับตอนนั้นก็เรียนอยู่ใช่ระหว่างเรียนอยู่พอร,รับมาเราก็มาใช้ตามที่คุณพ่อบอกไว้ ใช่ครับและเห็นการพัฒนาของมันในเรื่องของผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับอ่ผลผลิตดีขึ้นครับแล้วก็การเติบโตมันดีขึ้นใบมันดีขึ้นก็เรียกว่าอัตราของผลผลิตมีการเพิ่มขึ้นทุกปีใช่ครับหมายความว่าการที่ใบดีขึ้นเนี่ยเราเห็นด้วยความรู้สึกนี้คือมันเช่นว่าใบมันเขียวมันหรือว่ามันตั้งขึ้นหรือมันยังไงครับพี่เพชรช่วยอธิบายคับมันดกขึ้นครับใบมันเยอะเยอะขึ้น ดกขึ้นแล้วก็มันใบมันก็จะเขียวใหญ่เขียวใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ก็คือว่าธาตุอาหารเต็มถูกไหมครับในส่วนนี้เราปลูกกี่ปีบ้างครับนี่ยใน,ในใสายพันธุ์ต่างๆเนี้พี่เพชรช่วยบอกผมสักนิดถตะครับมีตั้งแต่5ปีไปจนถึง20กว่าปีครับยีิกว่าปีมีรวมกันหมดแต่ที่เยอะสุดคืออายุประมาณ10ปี10สิบปีนี่ประมาณกี่ร้อยต้นครับประมาณ200กว่าประมาณ2 5 0ต้น2 5 0ต้นโอ้โหก็ถือว่า1ิปีเป็น ส่วนใหญ่หัวใจสําคัญของแปลงนี้ถูกไหมครับแต่พี่เพชรทำหลายแปลงอยู่เหมือนกันครับเขาทุกแปลงก็ใช้แบบเดียวกันเหมือนกันครับอ๋อนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทั้งลูกผลผลิตก็มีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับปีนี้น้องหญิงได้ถามไปแล้วนะครับว่าได้มาปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับโดยสามเกลเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยซึ่งมันใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเนี่ยในฐานะที่เราใช้สูตรใหม่เนี่ยตอนนั้นเอามาทําเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ใช้ทุกอย่างเลยครับทั้งใบแล้วก็กิง่งแล้วก็พ่นกิ่งในการออกดอกครับใช้ทุกอย่างอ๋อเรียกว่าพ่นใต้ท้องกิ่งเพ<ช>ื่อการออกดอกด้วยแล้วดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกก็ดีขึ้นนะโอเคมันก็ออกดีออกดีครับหนาแน,น่นขึ้นหนาแน,น่นขึ้นครับผมเนื่องด้วยความหนาแน่นของมันเนี่ยถ้าเราดูโดยสายตาในขนาดน,นี้นะครับความสมบูรณ์เนี่ยเราให้ความสมบูรณ์เนี่ย,มมนนยถ้าเต็มร้อยเนี่ยพี่เพชรให้ความสมบูรณ์ของสวนเรากี่เปอร์เซ <of information. S 1> ็นต์ครับประมาณ90ได้ครับโอ้โห ถือว่าก็เข้าไปหยุดระดับที่เรียกกันว่าเกือบสูงเลยคเดวนะครับเกือบที่เรียกกันว่าเต็มใจของพี่เพชรเลยนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่เพชรครับผลผลิตที่เรามองเห็นในขนาเนี้มันจะไปออกในเดือนไหนตอนนี้เราสัมภาษณ์กันอยู่ปลายเดือนกุมภานะครับผลผลิตของเราที่เราเห็นขนาดนี้มันจะไปเก็บเกี่ยวในเดือนไหนครับประมาณเมษาได้ประมาณเมษาหกแปดครับต้นต้นเดือนอันนี้ก็ต้องอยู่ที่สภาพอากาศว่ามันจะแบบไหนแบบไหนด้วยครับ แต่ว่าในเดือนเมษานี่แน่นอนมีการ,รเก็บเกี่ยวประมาณเมษาครับถ้าเราไว้อย่างนี้เรามีอาหารที่สมบูรณ์อย่างนี้พี่เพชรจะไว้ซักต้นหนึ่งเนี่ยอายุ10ปีเนี่ยเราปกติเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับอย่างต้นนี้ก็ประมาณ10ปีก็ประมาณ40ลูกครับต้นนี้40ลูกนะครับต่อต้นครับแล้โดยถ้าน้ําหนักที่พี่เพชรเคยทําได้เนี่ยต่อผลเนี่ยมันสักน้าหนักเท่าไหร่ต่อผลครับ ก็ปกติก็3าถึงสโล3รถึงสโลต่อผลนี่มี200กว่าต้นอายุ10ปีพี่เพชรบอกว่าด้วยมั่นใจในในวัตกรรมใหม่นะครับสูตรใหม่3ามเคลว์แพนพี่เพชรบอกว่า40ผลเป็นอย่างต่ําแล้วที่สําคัญครับเขาบอกว่า3 4โลมาตรฐานนะครับสองกว่าต้นลองคูณคูนดูสิครับ โอโหถ้านับเล่นๆนะคะหญิงว่าน่าจะได้ถึง32ตัน,นะคะโดยอันนี้โดยคร่าวๆนะครับถ้าน้องหญิงถ้าโดยน้องหญิงที่เดินทางมาเนี่ยเป็นแบนด์แอลฟเดอร์ไปหลายสวนไปเห็นหลายสวนในความรู้สึกน้องหญิงเนี่ยอยากจะบอกเขายังไงว่าสวนเนี่ยมันแตกต่างหรือว่าเพิ่มเติมยังไงน้องหญิงอาบอกสิครับ ถ้าในส่วนตัวของหญิงนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปดูสวนหลายๆที่นะคะแล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะส่วนของพี่เพชรนะคะคทําให้หญิงเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกมั่นใจในศักยภาพของคู่หูมาสจันทร์นะคะคว่าสามารถทําให้สวนที่เสื่อมโทรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกใบหรือว่าการติดผลนะคะมีมากขึ้นหญิงอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกความมั่นใจทั้งหมดได้แต่ให้ดูจากต้นไม้ของเรา นะคะว่าวันนี้มันออกผลออกดอกงอกงามและเพิ่มกําไรให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหน <ทะ S 2> วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรด้วยนะคะที่ท <ะ S 2> มาการันตีในจุดนี้เพิ่มเติมความมั่นใจของเราเข้าไปอีกค่ะครับแล้วตอนนี้เนี่ยที่เรามาเน้นใช้คู่หูมาจัดจานเนี่ยนะคะมันช่วยลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนในการทําสวนของเราคะก็ลดไปได้เยอะครับสมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ต้นทุนทั้งหมดร้อแล้วตอนนี้ล่ะคะเหลือเท่าไหร่คะก็ประมาณ ลดไปเป็นครึ่งครับลดไปโอ้โหเมื่อกี้หญิงถามว่าถ้าเราเคยใช้ทุนเป็น 100, ร้อยแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่พี่เพชรบอกว่าเหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณ50เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันถูกลง50นั่นคือกําไรงานเข้ากระเป๋าพี่เพชรถูกต้องไม่ธรรมดานะนี่เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับ,รบพี่เพชรครับถามอีกนิดเดียวสูตรใหม่เนี่ยวิธีการใช้ของพี่เพชรเนี่ยในอัตราส่วนในการใช้หรืออะไรก็ตามทีพี่เพชรเล่าวิธีการใช้ให้ผมฟังนิดนึงเถอะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไร แล้วมันเห็นผลไวอย่างไรเล่าให้พี่น้องของผมได้ฟังด้วยถอะครับก็ใช้ง่ายครับละลายน้าง่ายผสมน้าง่ายแบบใหม่ก็เข้าได้กับยาทุกอย่างไม่ไม่จับตัวเป็นตะกอนพี่เพชรก็บอกนะครับวิธีการใช้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าได้กับสารตัวอื่นที่มาเป็นเรื่องของการกําจัดศัตรูพืชพี่เพชรครับอยากให้พี่เพชรเนี่ยนะครับได้สร้างความมั่นใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทําสวนแทนคุณพ่อคุณแม่ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหสวนทุเรียนเนี่ยมันทํายากมันทําแล้วลําบากบางทีต่อเดือนเนี่ยพ่นอะไรไม่รู้จํากันไม่ได้เอามาเรียงกันนี้เต็มหน้าไปหมดอันไหนหยิบใส่ก่อนอันไหนหยิบใส่หลังนะครับบางทีงงพี่เพชรสร้างความมั่นใจให้กับคนหนุ่มรุ่นใหม่ในการทําสวนทุเรียนด้วยครับก็ต้องลองใช้ครับก็ผมลองแล้วมันโอเคลองอยากลองใช้ถึงจะรู้ครับไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดครับถ้า มีคู่หูมาสจัน่นที่ช่วยดูแลง่ายๆใช่ไหมคะพี่เพชรครับาไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะรวมถึงประหยัดต้นทุนด้วยนอกจากคู่หูมาสจัร์แล้วนะคะมีกรดอะมิโนโลแล้วก็ไคโตซานเนาะนะคะพี่เพชรได้ลองใช้สารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรบ้างหรือยังคะก็ลองใช้มาบ้างครับอ่านะคะงั้นต่อไปนะคะรับรองว่าจะช่วยลดต้นทุนมากกว่านี้อีกคะ่ะถ้าใช้เป็นสามเกลือเวิร์แพนนะคะก็รวมไปถึงหญิงเกษตรด้วยนะคะยังไงฝากกับพี่เพชรรวมถึงทุกท่านที่ทําสวนอยู่ด้วยนะคะครับพี่เพชรครับถ้า พี่เพชรจะให้ความรู้สึกในเวลานี้กับคนรุ่นใหม่ที่เขามีพลังใจอยากจะทำเนี่ยอยากจะย้ำตรงไหนครับว่าคนรุ่นใหม่มีทางเลือกอย่างไรช่วยบอกอีกทีนะครับก็อยากให้ลองใช้ครับของมันต้องลองอยู่แล้วถ,ถ้าลองแล้วจะเห็นผลครับหเห็นผลแล้วก็จะโอเคกับมันเองครับนี่คือความย้ำเตือนของพี่เพชรครับที่อยากจะให้คนรุ่นใหม่ครับสอครั้งถามสครั้งตอบเหมือนเดิมสองครั้งให้ลองใช้ ให้ลองใช้เป็นพลังใจให้กับการเกษตรที่สําคัญครับน้องหญิงครับของดีๆอย่างนี้ของดีๆอย่างนี้ตอนนี้นะคะมีของลอกเลียนแบบนะคะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ของที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่ามาตรฐานต่ํานะคะก็จะไม่ได้ผล เหมือนอย่างกับส่วนของพี่เพชรอย่างนี้แหละคะ่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณอยากได้ของแท้ของดีนะคะแนะนําเลยนะคะต้องมีหญิงที่ดีการมาการันตีไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาชจันนะคะหรือว่าจะเป็น3ามเกลอเวอร์แพนนะคะรับรองนะคะว่าผล,ผลผลิตดีแน่นอนค่ะครับพลังใจของนักการเกษตรโดยเฉพาะคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับที่เข้ามาทําสวนทุเรียนต่อจากบรรพบุรุษนะครับต่อจากคุณพ่อคุณแม่หลายคนครับกังวลใจเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาหนึ่งในนั้นครับพี่เพชรได้มาขีดเส้นใต้ของความรู้สึก ของคนรุ่นใหม่ว่าสิ่งที่ใช้ต้องลองทําเพราะคนรุ่นใหม่ครับเขาทําเขารู้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะใช้ต่อเนื่องไม่มีใครไปบอกเขาได้ไม่มีใครไปดึงนะครับหันเหความสนใจของเขาได้เขาสนใจอะไรเขาจะทําสิ่งนั้นอย่างสม่ําเสมอและต่อเนื่องความต่อเนื่องครับ เป็นสิ่งสําคัญของนักการเกษตรเพราะนั่นคือความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มีตรวเกษตรยั่งยืนและแบรนด์แอมบาสเดอร์หญิงทีติการครับได้มาติดตามหนึ่งในความภูมิใจของนักการเกษตรรุ่นใหม่ที่ใช้3ากลวอแพนสูตรใหม่และต่อไปเราจะติดตามสวนทุกสวนครับไม่ว่าคนหนุ่มคนสาวคนเท่าคนแก่ที่เป็นนักการเกษตรที่หัวใจทองคําทั้งหลายเราจะไปดูคุณว่าคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมของไทยหรือยังวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้า เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ